มาพบผู้ปกครองที่ด้านหน้าเวทีด้วยครับ ทีม ครับสำคัญครับ ทีมของเราแล้วนะครับอัสสัมชัญธนบุรีนะครับ ที่ให้ความร่วมมือในการเคลียร์พื้นที่นะครับเพื่อส่งตัวขอบพระคุณอีกครั้งหนึ่งครับขอบคุณอีกครั้งหนึ่งครับ ทางผู้สมัครแล้วบอกว่าปีหน้าเดี๋ยวเราจะตั้งทีมเพิ่มเลยครับ รองรับ1,000-2,000 คนเลยครับ
ฝากเพื่อนๆกดติดตามช่องน้องสกายลูกแม่วิวด้วยนะครับ วันนี้สกายไปแข่งเทควันโด สนุกมาก ปวดหัวด้วยครับ เพราะมีไข้ครับ
สกายไม่สบายไข้ขึ้น
Oğlum çok sıkı değil bak.
ดูลูกสอง ขนาดปวดหัวนะเนี่ย ปวดหัวบอกว่าปวดหัว ท้อง สกายเป็นไข้ เนี่ย หน้ามันปวดหัวอยู่ด้วยค่ะเนี่ย
แต่ก็ร่าเริงอยู่นะ
ใช่ เมื่อกี้เขาบอกอยู่เขาปวดหัว แต่เดี๋ยวแข่งเสร็จแล้วก็กลับ
เหมือนไม่เป็นอะไรเลย ใจเขาสู้ แต่ชอบเอย่านะเอย่าตัวเล็ก
ใช่เอย่าก็เก่ง
เก่งแบบสู้มาก
มองกล้องนะหนึ่งสองสาม ขออีกรูปหนึ่ง มองกล้องนะหนึ่ง สองสาม
สองคนอันนี้52สีน้ำเงินอันนี้53สีน้ำเงิน
อ่ะ อ๋ออ่ะอีกด้านหนึ่งอีกด้านหนึ่งอีกด้านหนึ่งหมุนอีกด้านหนึ่ง เย้ บังหน้ามองไม่เห็นเลยเย้ อ่ะสู้ๆเย้ เย้
คะแนนที่ได้ 6.920
ใกล้ถึงเวลาแข่งแล้ว ดูหน้าดิ แข่งคู่12แต่ป่วยปวดหัวอยู่เนี่ย
โดน
โอ้คู่เจ็ดแล้วสกายคู่12สกายคู่12น้องคู่15นะ สู้ๆเนาะ เต็มที่ สนาม
ประกาศในสนามอีนะคะ
ค่ะ
ไปไหนวะ อยู่หน้าเวที หันหน้าเข้าเวทีอยู่ทางขวา แกอยู่ไหน
เราอ่ะ เข้าก่อน ซ้ายขวาซ้ายขวาซ้ายแล้วค่อยถอยออกมา
เอาไป
แต้มที่ได้ครับ 7.260 ครับ ขออนุญาตนะครับต้องไม่อนุญาตให้ปูเสื่อนะที่พัดหลงนะครับกีฬาที่หน้าเวทีนะครับน้องมาติน PB ทีมเทควันโดนะครับ ต้องขอความร่วมมือผู้ปกครอง อัสสัมชัญเราด้วยนะครับเป็นเจ้าภาพนะครับต้องขออนุญาตทำเป็นตัวอย่างให้กับทีมอื่นๆด้วยนะครับเราจะได้ใช้บรรทัดฐานเดียวกันนะครับ
ไม่อนุญาตครับ6.8 64 ครับ
ขออนุญาตเคลียร์พื้นที่หมดเลยนะครับเราไม่อนุญาตให้นั่งนะครับ ขออภัยด้วยนะครับขออภัยด้วยจริงๆครับแล้วก็ขอความร่วมมือด้วยนะครับเดี๋ยวทางเราจะมีเจ้าหน้าที่ขออนุญาตเคลียร์พื้นที่ด้วยนะครับ บริเวณรั้วเราไม่อนุญาตให้นั่งเลยนะครับ เราจะให้ยืนอยู่น้องนักกีฬาเรานะครับที่จะรอลงสนามก็จะไม่มีพื้นที่มากครับขอบพระคุณมากครับขอบพระคุณมากครับ ส่วนพื้นที่บริเวณหน้าเวทีนะครับ ขอบคุณครับเราขออนุญาตเก็บเก้าอี้หมดเลยนะครับขออนุญาตเก็บเก้าอี้หมดเลยนะครับ โต๊ะครับโต๊ะที่โต๊ะขยบออกได้เลยครับ
460ครับ
ขออนุญาตเอาของออกจากเก้าอี้ด้วยครับให้พนักงานเก็บ ขอบพระคุณมากครับขอบคุณที่ให้ความร่วมมือครับผม
ประกาศสนาม E นะคะ นักกีฬาสามารถรายงานตัวได้ถึงคู่ที่ 30 นะคะ ประกาศสนาม E นะคะ นักกีฬาสามารถรายงานตัวถึงคู่ที่ 30 เลยนะคะ ขอบคุณค่ะ
เพื่อให้คืนพื้นที่ให้กับฝ่ายจัดการแข่งขันนะครับได้ทำการจัดการแข่งขันนะครับขอขอบพระคุณมากๆเลยนะครับขอบคุณมากๆเลยครับ พบผู้ปกครองที่ด้านหน้าเวทีด้วยครับ
เด็กเที่ยวครับ 7.550 ครับ
เด็กหญิงสิริกัญญาครับ มาพบผู้ปกครองที่ด้านหน้าเวทีด้วยครับ พี่ครับ อัสสัมชัญครับ สิริกัญญาครับ มาพบผู้ปกครองด้านหน้าเวทีด้วยครับ น้องเทอร์โบนะครับน้องเทอร์โบมาพบผู้ปกครองด้านหน้าเวทีนะครับ โอเคครับตอนนี้พื้นที่ หน้าบริเวณสนามบินนะครับ เคลียร์เรียบร้อยแล้วนะครับต้องขอขอบพระคุณนะครับแล้วก็ขออภัยอย่างสูงด้วยนะครับสำหรับทีมกรุงเทพคริสเตียนแล้วก็ ทีมของเรานะครับอัสสัมชัญธนบุรีนะครับที่ให้ความร่วมมือในการเคลียร์พื้นที่นะครับเพื่อเปิดตัวขอบพระคุณอีกครั้งหนึ่งครับขอบคุณอีกครั้งหนึ่งครับ ผู้สมัครแล้วบอกว่าปีหน้าเดี๋ยวเราจะสร้างทีมเพิ่มเลยครับ รองรับ1,000 2,000 คนเลยครับ
ชนะเหรอคะ
ท่านที่ได้นะครับ 74164 ครับ
เล็ก เล็ก
ว่า มาก่อน
เก่งมากเลยเนี่ย เก่งมากเลย เก่งมากเลย อย่าดู
สำหรับนักเรียนที่ได้เหรียญแล้วนะครับอยากจะขึ้นมาถ่ายรูปนะครับ เข้าคิวรอด้านข้างเวทีได้เลยนะครับฝั่งที่มีถ้วยที่ถ่ายรูปกันนะครับ
แม่
รบกวนด้วยนะครับ เป็นพิธีการนะครับเดี๋ยวจะได้ให้พื้นที่ถ่ายรูป
เมื่อกี้สกายไม่รู้ว่าตัวเองได้เหรียญทองแล้วมาถามแม่ว่าเตะอีกไหม
ขอบคุณครับ
พอแล้วพอแล้วเดี๋ยวจะปิดแล้ว คุณแม่ด้วยนะกล้องสวย ได้ไหม
เอาน้ำให้คุณแม่เอาน้ำให้คุณแม่
ไปเอาเหรียญก่อนขอกินน้ำก่อนอ่ะ มา
อ่ะงั้นรอนี่อ่ะ
ขอรอนี่
ฝาก ของด้วยนะ
ลงไปก็คือไม่ได้ยินอ่ะเด็กคุณไม่ได้ยินเลย
เดี๋ยวเราไปถ่ายรูปข้างบนเวทีอ่ะถือไว้ อ่ะถือเหรียญก่อนถือเหรียญไว้
มาเลยครับ
อันนี้มันต้องเสียตังค์ใช่ป่ะ
เออใช่ใช่เดี๋ยวเรียกแม่เขามา โอเคขอบคุณค่ะ
20ใช่ไหมคะ
ใช่เก่งมากเลยค่ะเหมือนพี่สกายเลยพี่สกายก็เตะไม่หยุดเนาะ
ไม่หยุดพี่สกายก็เตะไม่หยุด
ขึ้นเลย
เดี๋ยวพี่สกายถ่ายก่อนแล้วก็มีรางวัลให้ กายถ่ายก่อนมาหาแม่ เดี๋ยวก่อนนะ ไม่มีค่ะหนึ่งสอง
สนามบีบอยครับ
ตอนนี้เราอยู่กันที่ไหน
นักกีฬาคู่12สนามบีบอยครับสายแดงครับ
อัสสัมชัญ คุณบุรี
เด็กหญิงวิสาวิลาสินีครับวันบางแคครับ คู่ที่2ครับ เด็กหญิงวิ
ยิ้มหวานหวานนะ
คู่ที่2ครับ
นี่นะ
70100ครับ
หนึ่งสอง
นักกีฬาคนต่อไปนะครับเด็กชายปรเมศ
กล้องนี้กล้องนี้ โอเค